ตอนที่หนึ่งร้อยสอง คนรวยที่มองไม่เห็น ซู่เหยียนไม่ได้บอกจริงๆและเทียนเป่าเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับฟางเจ๋อหวี่ การบอกเด็กๆจะดูเป็นเรื่องน่าอายเกินไปหน่อย ไว้ค่อยๆบอกพวกเขาทีหลัง หรือบางทีต่อจากนี้พวกเขาอาจจะค่อยๆรับรู้กันเองก็ได้ ฟางเจ๋อหวี่เดินไปเอาถังน้ำมาให้เด็กทั้งสองรดน้ำต้นไม้และต้นหอมที่ปลูกกันเมื่อวาน จากนั้นพวกเขาก็เตรียมกลับไปกินอาหารเช้าด้วยความสบายใจ กินอาหารเช้ากันหรือยัง มากินอาหารกับผมไหม ฟางเจ๋อหวี่มองเด็กทั้งสองอย่างประหม่า ซู่เหยียนเหลือบมองคุณย่าที่ยืนอยู่ตรงประตูแล้วยิ้มพลางส่ายหัว ไม่ต้องหรอกค่ะ ที่บ้านฉันเตรียมไว้แล้ว จริงๆเทียนเป่า บอกลาคุณย่ากับอาฟางสิ ลาก่อนคุณย่า ลาก่อนอาฟาง เด็กทั้งสองโบกมือให้พวกเขาแล้วเดินตามซู่เหยียนกลับบ้าน เมื่อเห็นพวกเขาจากไปแล้ว หญิงชราก็ออกมาจากบ้าน พูดด้วยความเมตตา เด็กสองคนนี้ถูกอบรมสั่งสอนมาดีจริงๆ แถมยังหน้าตาดีด้วย วันนี้ซู่เหยียนต้องเข้าบริษัท เธอเพิ่งออกมาจากชุมชนก็เห็นรถของฟางเจ๋อหวี่จอดรออยู่ เราไปทางเดียวกัน ผมก็เลยมารับคุณไปด้วย ฟางเจ๋อหวี่รู้สึกประหม่าเล็กน้อย ทั้งสองเพิ่งคุยกันว่าจะคบหากัน ตอนนี้จะปฏิเสธก็ดูยังไงอยู่ ซู่เหยียนเดินไปพูดกับคนขับรถของบริษัทสองสามคำ จากนั้นก็ตรงไปที่นั่งข้างคนขับรถของฟางเจ๋อหวี่ ใช้รถบริษัทคุณขับมารับแบบนี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหม หลังจากที่บริษัทเสื้อผ้าของเธอเติบโตก็มีรถยนต์อยู่ไม่น้อย แต่ถ้าจะใช้รถบริษัทก็ต้องลงชื่อจองล่วงหน้า นี่ไม่ใช่รถของบริษัท เป็นรถของผมเอง ฟางเจ๋อหวี่สตาร์ทรถแล้วขับอย่างชำนาญ ซู่เหยียนชะงักไปชั่วขณะ เงินเดือนของบอดี้การ์ดสูงขนาดนี้เชียวหรือ สามารถซื้อรถได้ด้วย ฟางเจ๋อหวี่เห็นท่าทางของซู่เหยียนก็รู้ว่าเธอกำลังจะเข้าใจผิด ครั้งก่อนเขาคงอธิบายไม่ชัดเจน ผมไม่ได้มีเจตนาจะปิดบังคุณ ก็แค่รู้สึกว่าหากพูดออกไปตอนนั้นจะดูเหมือนจงใจ ตอนนั้นฟางเจ๋อหวี่คิดจะตามจีบซู่เหยียนเงียบๆ หากบอกว่าตนเองเปิดบริษัทอะไรก็ดูเหมือนจะเจตนาเกินไป ซู่เหยียนมองเขาอย่างสงสัย บริษัทรักษาความปลอดภัยเป็นของผมเอง พนักงานบริษัทเป็นอดีตสหายร่วมรบ บางคนก็เพิ่งเกษียณอายุในเวลาต่อมา เดิมทีผมก็ไม่คิดจะพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ หลังจากออกมาแล้ว ตอนที่ผมไปเยี่ยมสหายร่วมรบ ก็พบว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาไม่ค่อยดีนัก จึงคิดอยากจะทำบริษัทเพื่อให้พวกเขามีหน้าที่การงานที่มั่นคง ฟางเจ๋อหวี่อธิบายความตั้งใจเดิมของตนอย่างจริงจัง คุณมีความคิดที่ดี ซู่เหยียนไม่คิดว่าฟางเจ๋อหวี่จะตั้งใจปกปิดตน เส้นประสาทที่กำลังตึงเครียดอยู่ของเขาค่อยๆผ่อนคลายลง ฟางเจ๋อหวี่หันหน้าไปมองซู่เหยียน ผมเป็นคนไม่สูบบุหรี่ มีไปดื่มกับเพื่อนๆบ้างเป็นครั้งคราว ไม่มีงานอดิเรกอะไร เวลาผมหาเงินไม่ได้ ก็ไม่รู้จะเอาไปใช้ที่ไหน ก็เลยเอาไปซื้อบ้าน ตอนนี้ข้างบ้านที่ผมอยู่ และข้างบ้านฝั่งบ้านคุณเป็นของผมทั้งหมด ถ้าคุณต้องการทำสวนดอกไม้ ก็ปลูกได้ยาวเลยนะ ซู่เหยียนถึงกับตะลึง อะไรคือไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหน คุณรู้ไหมว่าบ้านสองหลังที่คุณซื้อไว้นั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ในอนาคต คุณไม่จำเป็นต้องบอกฉันเรื่องนี้ ยังไม่แต่งงานกันบอกเสียละเอียดขนาดนี้ทำไม นอกจากที่ นอกจากนี้ปู่ย่ายังให้บ้านผมไว้หลังหนึ่ง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เลี้ยงเกลียดชังผม เดิมทีที่นั่นเป็นบ้านสไตล์ยุโรป เจ้าของเดิมไม่อยู่แล้ว ทางการจึงสั่งให้ทำการรื้อถอนและสร้างใหม่ ห้องนั่งเล่นและห้องครัวชั้นล่างถูกเปลี่ยนเป็นห้องพัก ทั้งหมดมีห้าห้อง ชั้นบนมีหกห้อง ห้องใต้หลังคาแบ่งเป็นสองห้อง ปู่ผมได้ส่วนแบ่งเป็นห้องใต้หลังคาหนึ่งห้อง ห้องนั้นเป็นห้องขนาดเล็ก วางเตียงได้หลังเดียวเท่านั้น ปู่ผมเลยทำเป็นเตียงสองชั้น ผมนอนชั้นบน สิ่งที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยก็คือทุกครั้งที่ตื่นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน หัวผมจะต้องโขกถูกเพดาน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ใบหน้าของฟางเจ๋อหวีดูมีความสุขจางๆ หลังจากผมหาเงินได้ ผมก็ค่อยสะสมเงินและซื้อห้องอื่นๆเอาไว้ทั้งหมด ดังนั้นตอนนี้ตึกทั้งหลังก็เป็นของคุณเหรอคะ ซู่เหยียนอุทานด้วยความตกตะลึงอีกครั้ง ใช่ ตอนนี้สำนักงานที่บริษัทเคยเช่าผมก็ซื้อเอาไว้แล้วด้วย และยังมีที่ชั้นยี่สิบอีกห้อง ผมให้คนอื่นเช่าอยู่ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว ฟางเจ๋อหวีเล่าถึงบ้านที่เขาซื้อในช่วงหลายปีที่ผ่านมาให้ซู่เหยียนฟัง ท่าทางของซู่เหยียนในตอนนี้สามารถใช้คำว่าตาโตอ้าปากค้างมาบรรยายได้เลย จู่ๆก็เหมือนเห็นยาจกกลายเป็นพระราชา นี่มันเจ้าพ่อบ้านเช่าในอนาคตเลยนะ พ่อของคุณรู้ไหมว่าคุณมีเงินมากขนาดไหน ซู่เหยียนอยากรู้ทัศนคติของเขาที่มีต่อพ่อตัวเอง เงินที่ผมหามาด้วยตนเองเกี่ยวอะไรกับพวกเขาด้วย ต่อให้ผมร่ำรวยมากกว่านี้ บ้านที่ปู่ย่าทิ้งไว้ให้ผมก็ไม่มีทางที่จะให้พวกเขาแน่ ฟางเจ๋อหวีเข้าใจความหมายของซู่เหยียน แต่ก็อธิบายเลี่ยงๆไป คุณคิดเหมือนฉัน หากพ่อแม่มีจิตใจรักใคร่เมตตา ลูกจึงจะกตัญญูตอบแทน แต่พ่อแม่ของฉันมอบความรักใคร่ทั้งหมดให้กับพี่ชายและน้องชาย ฉันกับพี่สาวเหมือนถูกเก็บมาเลี้ยง ที่พวกเราเติบโตขึ้นมาได้ก็เป็นเพราะดวงแข็ง พูดตามตรงการแต่งงานก็เหมือนถูกขาย เหมือนที่เหล่าเซี่ยว่าไว้ไม่มีผิด ถึงไงพวกเขาก็เป็นผู้ให้กำเนิด แล้วก็เลี้ยงดูมาจนโต จะไม่สนใจเลยก็คงไม่ได้ ต่อไปพี่ชายน้องชายของฉันทั้งสามให้เงินหรือให้ของยังไง ฉันก็จะให้อย่างนั้น ใครก็จะมาว่าฉันไม่ได้ ซู่เหยียนพูดกับฟางเจ๋อหวีตรงๆ อืม มีเหตุผล รอให้เขาอายุมากกว่านี้ ผมจะส่งของไปให้ตามเทศกาลก็พอ ดีมาก ในเมื่อมีความคิดที่เหมือนกัน ปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้ว คุณไปหางโจวบ่อยๆ เพราะมีธุรกิจที่นั่นใช่ไหม ธุรกิจบริการเจริญก้าวหน้าจนไปถึงหางโจวเลย บริษัทนี้ถือว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ ผมมีสาขาอยู่ที่นั่น และหนึ่งในสหายเป็นคนดูแลอยู่ นอกจากนี้ยังมีทั้งที่ปักกิ่งและหยางเฉิง ปีนี้มีแผนจะตั้งสาขาในเมืองฮั่นเฉิงด้วย ตอนนี้บริษัทของคุณมีพนักงานกี่คน หางโจว ปักกิ่ง และยังจะหยางเฉิง เมืองใหญ่ๆมีสาขาอยู่ทั้งนั้น ร้ายกาจกว่าเหยียนเสวี่ยของพวกเธออีก รวมแล้วเกือบพันคน ฟางจือหวีไม่ได้เช็คมาสักพักหนึ่งแล้ว จึงไม่รู้จำนวนคนที่แน่นอน พันคน บริษัทรักษาความปลอดภัยมีคนมากขนาดนี้เลยเหรอ ใหญ่มากจริงๆ แต่บริษัทรักษาความปลอดภัยที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ทางการอนุญาตด้วยเหรอ ทั้งสองคนคุยกันมาจนถึงเรื่องบริษัทโดยไม่รู้ตัว ฟางจือหวีลังเลเล็กน้อย และให้ซูเหยียนเข้าไปก่อน ทำไม ฉันน่าอายเหรอ ซูเหยียนถามพร้อมกับเลิกคิ้ว ไม่ใช่ เป็นผมเอง ซูเหยียนจ้องมองเขาแล้วยื่นมือออกไปจับแขนของฟางจือหวี เราคบกันอย่างเปิดเผย มีอะไรต้องอายคนอื่นด้วย ไปกันเถอะ หูของฟางจือหวีเป็นสีแดง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ใกล้กับผู้หญิงขนาดนี้ ใกล้จนจมูกอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของซูเหยียน ร่างกายจึงแข็งทื่อ ซูเหยียนเดินคล้องแขนฟางจือหวีแล้วชักจะเมื่อย เธอขมวดคิ้วแล้วถามว่าคุณสูงเท่าไหร่ หลังจากที่ร่างนี้ผอมลง รูปร่างหน้าตาก็บอบบางกว่าตัวเธอคนเก่าสิ ผิวก็ดีมาก แต่ส่วนสูงนั้นน้อยกว่า ตัวเธอเองก่อนหน้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แต่ร่างนี้สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ห่างกันตั้ง เจ็ด เซนติเมตร ต่างกันราวฟ้ากับเหว หนึ่งเมตรแปดสิบสอง ฟางจือหวีหันไปมองซูเหยียนแล้วยิ้มมุมปาก ทันใดนั้นก็พูดว่า ไม่เป็นไร ผมชอบคนตัวเตี้ยกว่า ซูเหยียนปัดมือเขาออกทันที เดินกระแทกรองเท้าส้นสูงจากไป ฟางจือหวียืนนิ่งอยู่กับที่ ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรผิดไป ขณะที่กำลังจะเดินตามซูเหยียนไปนั้น เธอก็เข้าไปในลิฟต์แล้ว เขาจึงเดินเข้าไปในบริษัทด้วยความงุนงง แม้กระทั่งชนเข้ากับเหมาเหวยผิงก็ยังไม่รู้ตัว อะไรกันเนี่ย วิญญาณหลุดลอยไปแล้วหรือไง เหมาเหวยผิงถามอย่างกังวลเมื่อเห็นฟางเจ๋อหวี เมื่อกี้เหมือนฉันจะพูดอะไรผิดไป ฟางเจ๋อหวีเพิ่งคืนสติ พูดอะไร ฉันพูดกับซูเหยียนว่าฉันชอบผู้หญิงที่เตี้ยกว่า มันมีปัญหาเหรอ ฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันชอบเธอ ฟางเจ๋อหวีขมวดคิ้ว เหมาเหวยผิงกรอกตาและพูดว่า ผมคงเรียกคุณว่าลูกพี่ไม่ได้แล้ว ผู้หญิงถามคำถามนี้เพราะกลัวว่าคุณจะรังเกียจว่าตัวเธอไม่สูง คุณก็แค่บอกไปว่าชอบผู้หญิงแบบเธอก็พอแล้ว ยังจะมีประโยคว่าฉันชอบผู้หญิงตัวเตี้ยอีก ไม่กลัวหรือไง ไม่เคยถูกให้คุกเข่าบนกระดานซักผ้าหรอ ฉันไม่เคยคุกเข่า ดูเหมือนนายจะคุกเข่าบ่อยนะ ฟางเจอวีมองสำรวจบอมเวยผิงขึ้นขึ้นลงลง เชอะ ดูเหมือนว่าคุณไม่ต้องการให้ผมช่วยแล้วสินะ ทันใดนั้นหมอเวยผิงก็มองไปที่ฟางเจอวีด้วยความตกใจ ไม่ใช่แล้ว ความสัมพันธ์ของพวกคุณดีขนาดที่คุณสามารถพูดแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันยังไม่ได้บอกอีกเหรอ เย็นเหยียนตกลงเป็นแฟนกับฉันแล้ว ฟางเจอวีไม่สามารถยับยั้งความสุขของเขาได้เมื่อพูดออกไปแบบนี้ สหายนายแน่มาก ความเร็วขั้นเทพเลย หมอเวยผิงตะลึง เขาคิดถึงฉากที่ฟางเจอวีแทบจะร้องไห้ตอนตามจีบสาว และทำไมถึงมาคบกันแล้วล่ะ เหยียนเหยียนบอกว่าเราไม่ใช่เด็กๆแล้ว ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย ไม่จำเป็นต้องเล่นเกมไล่ล่าจีบกันอีก และยังบอกว่ายากที่จะเจอคนถูกใจ แค่ทำอะไรตรงไปตรงมาเปิดเผยสักหน่อย ฟางเจอวีมีความสุขมากจนดูเหมือนคนซื่อบื้อ หมอเวยผิงได้ยินแล้วก็ปวดฟัน ขนลุกไปทั้งตัว ไม่ได้ไม่ได้ อย่าได้ใจไป เดี๋ยวคุณซื้อดอกไม้มาหนึ่งช่อ แล้วไปขอโทษเธอซะ ผู้หญิงชอบดอกไม้กันทั้งนั้น ห้ามพูดคำว่าเตี้ยเด็ดขาด ต้องบอกว่าคุณชอบเพราะเธอเป็นแบบนี้ หมอเวยผิงออกความคิด สู้เหยียนขึ้นมาบนตึกก่อน ความจริงแล้วเธอไม่ได้โกรธเขา แค่จงใจแกล้งฟางเจอวีเล่น วันนี้อารมณ์ดีเลยนะ หูรุ่ยเสวียถาม เมื่อเห็นสู้เหยียนหน้าแดงระเรื่อ ฉันกำลังมีความรัก หูรุ่ยเสวียที่กำลังดื่มน้ำอยู่ถึงกับสำลัก เธอพูดอะไรนะ ฉันบอกว่าฉันกำลังมีความรัก กับฟางเจอวีนั่นน่ะเหรอ หูรุ่ยเสวียไม่พูดเสียงธรรมดาแล้ว ไหนบอกแค่ดูดูกันก่อนไง ทำไมถึงเป็นแฟนกันแล้วล่ะ ตอนที่เราคบหากันดีกว่าที่คิดเอาไว้มาก ยังไงเดีย เดิมที ฉันก็รู้สึกดีกับเขาอยู่แล้ว แต่เราต่างก็มีความกังวลใจที่ไม่สามารถบอกออกมาได้ เมื่อคบหากันแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าเชื่อถือมาก ฉันสบายใจเมื่ออยู่กับเขา เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต่างจากผู้ชายจำนวนมากที่ฉันเคยรู้จัก เพราะอย่างนี้ฉันถึงคิดจะลองคบกับเขาดู หูรุ่ยเสวียพยักหน้า เธอรู้สึกดีก็พอแล้ว ฉันจำได้ว่าเธอเคยบอกว่าเขาทำงานอยู่ชั้นล่างของอาคารนี้ อยู่บริษัทไหนล่ะ ให้ฉันส่งคุณไปเช็คประวัติดูหน่อยไหม ไม่ต้องหรอก บริษัทนั้นเป็นของเขาเอง ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ ฉันอยากรู้อะไรก็จะถามเขาเอง ให้เขาบอกฉันด้วยตัวเองจะดีกว่า ในทางเดียวกัน ถ้าเขาอยากจะรู้อะไรก็ถามฉันได้ ไม่มีอะไรที่บอกกันไม่ได้ นี่คือความไว้วางใจขั้นพื้นฐาน การที่คนสองคนคิดอย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสู้เหยียนมีลูกติดถึงสองคน แต่ฟางเจอวีกลับไม่พูดอะไรเลยสักคำ ดูแค่เรื่องนี้ หูรุ่ยเสวียก็คิดว่าเขาไม่เลวแล้ว ถ้าตอนเที่ยงนี้มีเวลาว่างก็พาเขาไปกินข้าวด้วยกันสิ หูรุ่ยเสวี่ยยิ้ม วันอื่นแล้วกัน ถึงตอนนั้นฉันจะให้เขาเลี้ยงคุณ จะได้แนะนำให้รู้จักกันอย่างเป็นทางการด้วย หลังเลิกงานซู่เหยียนมาที่จอดรถก็เห็นฟางเจ๋อหวียืนรอพร้อมกุหลาบช่อหนึ่ง ฟางเจ๋อหวีที่ตัวใหญ่ราวกับก้อนหิน แต่ในมือถือดอกกุหลาบไว้ ทำให้รู้สึกแปลกๆ ซู่เหยียนอยากจะหัวเราะอย่างมาก ใครเป็นคนออกความคิดนี้ให้คุณ เมื่อตอนเช้าผมต้องขอโทษด้วย ผมแค่อยากจะบอกว่าผมชอบที่คุณเป็นแบบนี้ ไม่สิ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงผมก็ชอบ อืม ก็ไม่ใช่อีก ก็คือผม ผมชอบคุณ ท่าทางของเขาทำเอาซู่เหยียนหัวเราะเสียงดังอย่างมีความสุข เธอยื่นมือไปรับดอกไม้ ฉันเข้าใจความหมายของคุณค่ะ ไปกันเถอะ ส่งฉันกลับบ้านได้แล้ว